สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็สิมาสาน้ำออกพี่น้อง คือน้ำท่วมโกดัง น้ำท่วมร้านพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็สิมาตักน้ำออกโดยใส่รถเข็นพี่น้อง รถเข็นปูน คือมันต้องใส่วิธีนี้พี่น้อง ป้องปาย เดี๋ยวมาเบิ่งเลยพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด มาพี่น้องป้องปาย โอ้ย น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วม เบิ่งนี่ ตักออกหลาย หลายเลยพี่น้อง มาซอยนี่เด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมเพราะว่าน้ำมันล้นรางพี่น้อง รางมันน้อย ทีนี้น้ำมันก็ซอกออกมาพี่น้อง ก็เลยมันล้น เพราะว่ามันมีรางน้ำใส่โรงงานเก่าเขา ทีนี้มัน เมื่อก่อนมันจะเป็นโรงงานเก่าพี่น้อง พอเป็นโรงงานเก่าปุ๊บ เขาเจ้าย้ายออก ย้ายออก ทีนี้เฮียเพิ่นเช่าเอา เฮียเพิ่นเช่าเอาไว้ของ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ร้าน คือร้านมันอยู่ข้างหน้าเนาะ คือข้างหน้ามันเป็นถนนใหญ่ ข้างหลังนี่คือมันจะเป็นแบบโรงงานเก่าเขา ก็เลยเช่าเอาพี่น้อง แต่ก่อนมันจะเป็นโรงกลึงอยู่นี่พี่น้อง คือทีนี้เมื่อก่อนว่ามันเป็นรางน้ำ รางน้ำสังกะสี ทีนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่ รางน้ำเก่านี่มันรั่ว ทีนี้ว่ากะว่ามันจะเป็นคือรางน้ำเก่า เปลี่ยนรางน้ำออก ทีนี้มันใส่รางน้ำใหม่ รางน้ำสแตนเลสอย่างดี แต่น้ำมันยังล้นพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันก็ซอก คือแบบมันไหลมาแฮงพี่น้อง ทีนี้มันก็ซอก มันก็ไหลออกมาเต็มหมดโรงงานพี่น้อง มาพี่น้องป้องปาย โอ้ย บ่ไหวพี่น้อง เมื่อย เห็นบ่ น้ำเต็มเลย โอ้ย นี่สิมาเข็นนี่พี่น้อง เราต้องเข็นออกไปเทอยู่หน้าบ้านพี่น้อง มา มาพี่น้อง มาซอยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอ้ บ่ไหวพี่น้อง บ่แม่นมัน น้ำมันหลายโพด มื้อนี้ก็เจอวันอาทิตย์พี่น้อง ก็เลยมากวาดน้ำออก บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนพี่น้อง บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนพี่น้องป้องปายเอ้ย ทุกคน บ่าวแก้วสิตายนี่ ชีวิตแรงงานมันก็ต้องสู้พี่น้อง ฝนเฮ็ดใส่แล้วพี่น้อง น้ำเต็มโรงงานเลย ตาย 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 ไอ้วังตายแน่ ตายแน่ ไอ้วัง น้ำหลายพี่น้อง จนว่าสิท่วมเกิบไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อยากให้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันลำบากส่ำใดพี่น้อง การน้ำท่วมโรงงาน หรือว่าท่วมสิ่งของต่างๆ มันก็เสียหายหลายอย่างพี่น้อง อันนี้บ่แม่นว่า คันว่าบ่ยกขึ้นชั้นนี่พี่น้อง คือมันจะเสียหายกว่านี้ เพราะว่าอันนี้มันยกขึ้นชั้นหมดแล้วของ คันบ่ล่างมันเละเบิดพี่น้อง พี่น้อง เมื่อย เมื่อย เอาพี่น้อง เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน